อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ วันนี้จะนำพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมเพื่อที่จะดูอุโมงค์ซึ่งอยู่ภายในองค์พระธาตุเจดีย์หลวง ที่โบราณอาจารย์ท่านได้ทำไว้ ซึ่งเป็นอุโมงค์เชื่อมต่อจากฐานขององค์พระธาตุเจดีย์หลวง ลงไปยังพื้นด้านล่างขององค์พระธาตุเจดีย์หลวง น่าจะเป็นความเชื่อของคนโบราณในการทำจุดเชื่อมโยงของความเชื่อความศรัทธา ความเลื่อมใส ซึ่งจุดนี้เป็นสถานที่ปากอุโมงค์ซึ่งอยู่ด้านข้างแท่นประดิษฐานพระแก้วมรกต ซึ่งพระแก้วมรกตในอดีตมาประดิษฐานอยู่ที่ซุ้มพระธาตุเจดีย์หลวงแห่งนี้ เป็นเวลา 80 ปี เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาส ลงในอุโมงค์ในถ้ำใต้ฐานขององค์พระธาตุเจดีย์หลวง เพื่อนำพาทุกท่านเข้ามาชมความอัศจรรย์ของโบราณ ซึ่งบุรพกษัตริย์ในอดีตตลอดจนบรรพชน ท่านได้สร้างองค์พระธาตุเจดีย์หลวงขึ้น ซึ่งมีอายุ 600 กว่าปี จะเห็นว่าคนโบราณท่านทำทางเดินภายใต้ฐานองค์เจดีย์เพื่อเป็นจุดเชื่อมโยงเชื่อมต่อ ความศรัทธา ความเลื่อมใส โดยเฉพาะเรื่องของความเชื่อในภพภูมิต่างๆ ซึ่งท่านทั้งหลายจะเห็นถึงความอัศจรรย์ของคนโบราณ ซึ่งทำทางเดินอย่างสวยงามเรียบร้อย เหมาะแก่การเดินเพื่อที่จะบำเพ็ญบารมีบำเพ็ญภาวนา ซึ่งอุโมงค์นี้ มี จุดจากชั้นบนขององค์พระธาตุเจดีย์หลวง ลงมายังพื้นชั้นล่าง ใต้องค์พระธาตุเจดีย์หลวง ซึ่งเป็นครั้งแรกของ ผู้บรรยายเช่นเดียวกัน ซึ่งมาอยู่วัดเจดีย์หลวงแห่งนี้ เป็นเวลา30 กว่าปี วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มีโอกาส เดินเข้ามา เพื่อที่จะชื่นชม ความอัศจรรย์ขององค์พระธาตุเจดีย์หลวง ซึ่งในอดีต บุรพกษัตริย์บรรพชนท่านได้สร้างขึ้น จะเห็นว่า ตรงจุดนี้ มีทางเดิน รอบองค์พระธาตุเจดีย์หลวง หลายจุด ซึ่งถือว่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง กับ บรรพชนที่ท่านได้สร้างไว้ นำพาทุกท่านมาดูความอัศจรรย์อย่างยิ่ง ไม่แน่ใจว่าคนโบราณท่านมีความเชื่อ ความศรัทธากับสิ่งที่สร้างขึ้น อย่างไรบ้าง ก็ถือว่าเป็นมงคลกับชีวิต ที่วันนี้ได้ถือโอกาสนำพาทุกท่าน เข้ามาบำเพ็ญบารมี และชื่นชมใต้ฐานขององค์พระธาตุเจดีย์หลวง ซึ่งถือว่า อัศจรรย์อย่างยิ่ง ท่านจะมองเห็นถึง อุโมงค์ทางเดิน ซึ่งอยู่ใต้ฐานขององค์พระธาตุเจดีย์หลวงซึ่งสามารถ เดินรอบได้ เหมือนกับที่เราเดินอยู่ภายนอกขององค์พระธาตุเจดีย์หลวง และภายในนี้ โดยเฉพาะ พูดถึงอากาศก็เหมือนเราเดินอยู่ภายนอก แบบปกติ จึงถือว่าอัศจรรย์อย่างยิ่งวันนี้ เพราะก็เป็นครั้งแรกของผู้บรรยาย มาอยู่วัดเจดีย์หลวง30 กว่าปี รู้ว่ามีอุโมงค์เดินรอบเจดีย์หลวง ใต้ฐานพระธาตุเจดีย์หลวงซึ่งมีอายุ630 ปีได้ แต่ก็ไม่เคยเข้ามาได้ชื่นชม วันนี้จึงนำพาทุกท่านมาดู ถึงความอัศจรรย์ของคนโบราณที่ท่านได้ทำไว้ ว่าองค์พระธาตุเจดีย์หลวงอายุ630 ปี ซึ่งถือเป็นพระธาตุที่ใหญ่ที่สุด ในล้านนาประเทศ ก็คือเมืองเชียงใหม่ในอดีต ถือเป็นพระธาตุเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุด วันนี้ทุกท่าน ได้เห็นความงาม ความอัศจรรย์ภายในถ้ำ ที่ บรรพชน ท่านได้สร้างองค์พระธาตุเจดีย์หลวงขึ้น จึงนำพาทุกท่านมาชื่นชม ความอัศจรรย์ ขององค์พระธาตุเจดีย์หลวง ซึ่งในอดีตเคยประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตน ปฏิมากรพระแก้วมรกตเป็นเวลา 80 ปี ทุกท่านจะเห็นในขณะนี้คือทางออกจากชั้นบน ลงมาชั้นล่าง นำทุกท่านชื่นชมบางส่วนภายใต้องค์พระธาตุเจดีย์หลวง วัดเจดีย์หลวงเมืองเชียงใหม่ ทุกท่านที่ได้ชื่นชมก็คงจะ เห็นถึงความอัศจรรย์ของคนโบราณที่ท่านได้สร้างขึ้น พระธาตุเจดีย์หลวงมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งวันนี้นำพาทุกท่าน มาเข้าชมอุโมงค์ภายใต้องค์พระธาตุเจดีย์หลวง ก็ขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญโดยทั่วกันเทอญ